จะได้ก็เห็นกุฏิเนาะ นี่แหละพระธรรมของแท้ โอ้โหสวยมาก คือวัดป่า ธรรมนิมิตหลักสิบ สปปลาว ตัดหลังคากุฏิ กำลังใส่ขาว ในสร้างพระสงฆ์สามเณร ร่วมมือร่วมใจกัน ร่วมมือร่วมใจ สร้างสาพัฒนาวัดวาอาราม ให้รุ่งเรืองเจริญในศีลในธรรม รุ่งเรืองเจริญในศีลในธรรม เด็กวัดอยู่กับเด็กวัด อยู่กับเด็กวัด นายช่าง อยู่กับเด็กวัดและนายช่าง อยู่กับเด็กวัดนายช่างอยู่กับเด็กวัดและนายช่าง
ตัดแต่ว่า ตัดตัดนะ เจ้าว่าตั้งเจ้า มีเรื่อย
ยิ้มนะติยิ้มติยิ้มนะยิ้มนะยิ้มนะ เอ้ยสำนีก็เอาบ่หลายดอก
รออยู่เรื่อยโดดแล้ว
สอสมัยยิ้มเนี่ย ไอ้ตรงนั้นเป็นตรงมองเป็นพระธาตุสิมมา พระธาตุสิมมา ต่อมาเป็น หอพระ เป็นหอพระ นี่ตรงนี้เป็น ศาลาโรงธรรมศาลาศาลาโรงธรรม ขนาดสามสิบ คูณหกสิบ เอ้ หมองทำหมองเฮ็ดอยู่นี่เป็น กุฏิทรงลาว กับนายช่าง